Have Fun with Thai สนุกสนานกับภาษาไทย
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขณะนี้ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุแห่งมหาวิทยาลัยนเรศวร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ Good morning everyone. You are listening to NURADIO and welcome to Have Fun with Thai. ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสนุกสนานกับภาษาไทยนะคะ ดิฉันณฐญธร อินทรกำแหง จากหน่วยการสอนภาษาไทยสำหรับชาวต่างชาติ คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ความสนุกสนานกับเกร็ดความรู้ภาษาไทย ที่จะช่วยให้คุณหรือใครๆ ได้เรียน ได้รู้ ได้สนุกและ have fun ไปด้วยกันในช่วงต่อจากนี้ค่ะ If you want to learn Thai with fun, you should listen to NURADIO Have Fun with Thai. ช่วงนี้นะคะ คุณผู้ฟังก็จะเห็นหลายที่กำลังประดับประดาไฟระยิบระยับไปตามท้องถนน เพื่อเข้าสู่เทศกาลส่งท้ายปี และเทศกาลคริสต์มาสกันนะคะ สีสันของช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยก็จะรื่นเริงบันเทิงใจกันทั่วหน้า ช่วงวันหยุดยาวหลายๆคนก็วางแผนจะกลับบ้าน หลายคนก็วางแผนจะไปเที่ยว หลายคนก็คงจะนอนซุกผ้าห่มอุ่นๆอยู่ที่บ้านสบายๆใช่ไหมคะ และอีกหลายคนก็คงจะเตรียมเมนูอาหารอร่อยๆไว้ทานส่งท้ายปี เช่น เอ่อ ของจริงเรื่องปิ้งย่างหรือหมูกระทะเมนูยอดฮิตทุกเทศกาลของคนไทยใช่ไหมคะ Now that the holiday of Christmas and New Year is approaching, anyone who is traveling should be, be careful and pay attention to the road signs for your own safety. Today, Have Fun with Thai would like to present some message or signs that you can commonly see, but what do they actually mean? Today, I will show you some examples. พอนึกถึงเรื่องวันหยุดใช่ไหมคะ การสังสรรค์เอ่ย การเดินทางเอ่ย ก็จะวิ่งเข้ามาในหัวทันที Have Fun with Thai วันนี้ก็เลยอยากจะแนะนำคำศัพท์เกี่ยวกับป้ายสัญลักษณ์ต่างๆ หากท่านเจอคำเตือนหรือข้อห้ามต่อไปนี้บนท้องถนนนะคะ มันมีความหมายว่ายังไงนะ วันนี้นะคะ เรามาฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ กลุ่มที่หนึ่ง ป้ายบังคับ regulatory signs คือป้ายสัญลักษณ์จราจรที่มีหน้าที่ในการบังคับให้ผู้ขับขี่และผู้ใช้ทางต้องปฏิบัติตาม เพื่อให้การจราจรเป็นระเบียบและปลอดภัย โดยป้ายบังคับเหล่านี้นะคะจะมีผลทางกฎหมาย หากไม่ปฏิบัติตาม จะมีโทษหรือค่าปรับตามข้อบังคับที่กำหนดไว้ในกฎหมายจราจรนั่นเองค่ะ Regulatory signs are traffic signs that inform road users of specific rules or regulations they must follow while using the road. These signs are legally binding, meaning that failure to comply with them can result in fines or penalties. ตัวอย่างนะคะ ป้ายหยุด stop สั่งให้หยุดก่อนข้ามทางแยกนั่นเองค่ะ ป้ายให้ทาง give way ให้ทางแก่รถที่มาจากทางอื่นค่ะ ป้ายจำกัดความเร็ว speed limit บ่งบอกความเร็วสูงสุดที่อนุญาตให้ขับ บางครั้งก็จะเป็นตัวเลขกำหนดมาเลยนะคะ เช่น เก้าสิบ ก็จะหมายถึงความเร็วสูงสุดที่สามารถขับได้ก็คือ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองค่ะ ป้ายห้ามจอด no parking ห้ามจอดรถในพื้นที่นั้น ป้ายห้ามเข้า no entry ห้ามขับรถเข้าไปในพื้นที่หรือถนนที่ถูกห้าม กลุ่มที่สองนะคะ the second group ป้ายเตือน warning signs คือป้ายสัญลักษณ์จราจรที่ใช้เพื่อแจ้งเตือนหรือเตรียมความพร้อมให้กับผู้ขับขี่ เกี่ยวกับสถานการณ์หรืออันตรายที่อาจเกิดขึ้นในเส้นทางข้างหน้า โดยป้ายเหล่านี้จะช่วยให้ผู้ขับขี่ระมัดระวังและปรับตัวให้เหมาะสมกับสภาพการจราจร หรือสภาพถนนที่อาจมีความเสี่ยงหรืออันตรายนั่นเองค่ะ Warning signs are traffic signs designed to alert road users about potential in road condition ahead.
These signs are meant to help driver hazards or change anticipate and react to dangers such as sharp turns, slippery roads, or construction zones in order to reduce the likelihood of accidents and ensure safe driving. ตัวอย่างนะคะ ป้ายทางโค้ง curve เตือนว่ามีทางโค้งหรือโค้งคมข้างหน้า ป้ายเส้นทางแคบ narrow road เตือนเส้นทางข้างหน้าจะมีพื้นที่แคบ ป้ายมีสัตว์ข้าม animals crossing เตือนว่ามีสัตว์เดินข้ามถนน ป้ายมีฝนตก หรือถนนลื่น slippery road เตือนให้ระวังถนนลื่นในช่วงฝนตกนั่นเองค่ะ ป้ายถนนมีการก่อสร้าง construction zone แจ้งเตือนว่ามีการก่อสร้างหรือซ่อมแซมถนน สำหรับกลุ่มที่สามนะคะ ก็คือป้ายแนะนำ informative signs คือป้ายสัญลักษณ์จราจรที่ใช้เพื่อให้คำแนะนำหรือเสนอแนะเกี่ยวกับสภาพถนน หรือสถานการณ์ที่อาจจะทำให้การขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้น โดยป้ายเนี่ยจะแนะนำไม่ได้มีข้อบังคับที่ต้องปฏิบัติตามเหมือนกับป้ายบังคับนะคะ Informative signs are traffic signs that provide information to road users, typically without imposing any legal obligations or instructions on behavior. These signs are meant to help drivers and pedestrians by offering useful details related to directions, locations, services, or other important aspects of the road environment. ตัวอย่างเช่น ป้ายหยุดพักรถ rest area ซึ่งจะบ่งบอกตำแหน่งของจุดพักรถหรือห้องน้ำเพื่อให้ผู้ขับขี่นะคะ สามารถที่จะแวะข้างทางและพักรถได้อย่างปลอดภัยค่ะ ป้ายแนะนำเส้นทาง Direction Signs จะเป็นการชี้เส้นทางไปยังจุดหมายหรือเมืองต่างๆ ป้ายแนะนำทางเลี่ยง Detour Signs เป็นป้ายที่แจ้งให้ผู้ขับขี่ทราบเกี่ยวกับเส้นทางเลี่ยงหรือเส้นทางเลือกที่ควรใช้เมื่อมีการปิดถนนหรือมีการซ่อมแซมถนน โดยส่วนใหญ่จะใช้ในกรณีที่มีการปิดการจราจรในบางเส้นทางหรือมีการก่อสร้างหรือถนนเกิดอุบัติเหตุหรือภัยธรรมชาตินั่นเองค่ะ ในกลุ่มที่สี่นะคะ the fourth group ป้ายแสดงข้อห้าม Prohibitory signs คือป้ายสัญลักษณ์จราจรที่ใช้เพื่อแจ้งเตือนหรือบังคับให้ผู้ใช้ถนนไม่กระทำการบางอย่างที่อาจทำให้เกิดอันตรายหรือเป็นการละเมิดกฎระเบียบทางจราจร ป้ายประเภทนี้นะคะจะมีผลทางกฎหมาย หมายความว่าผู้ขับขี่หรือผู้ใช้ทางต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด หากฝ่าฝืนอาจได้รับโทษหรือบทลงโทษตามกฎหมายนั่นเองค่ะ Prohibitory signs are traffic signs that indicate actions or behaviors that are not allowed or are forbidden for road users. These signs are used to enforce specific rules aimed at ensuring safety, maintaining smooth traffic flow, and preventing accidents or hazards. Non-compliance with these signs can lead to penalties such as fines or other legal consequences. For example, ป้ายห้ามเลี้ยวซ้ายหรือขวา Do not turn left or do not turn right ห้ามเลี้ยวไปในทิศทางที่ระบุ ป้ายห้ามใช้เสียง No horn, no sound ห้ามใช้เสียงแตร หรือบีบแตรในเขตที่มีป้ายนี้ ป้ายห้ามกลับรถ Do not make a U-turn ห้ามเลี้ยวกลับรถตรงบริเวณนี้ ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มักจะติดป้ายจราจรพิเศษเพิ่มเติม เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางแล้วก็ควบคุมการจราจรที่หนาแน่น โดยเฉพาะบริเวณเส้นทางหลักที่มุ่งสู่จังหวัดต่างๆ หรือสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญสำคัญนะคะ ก็จะมีป้ายพิเศษพิเศษที่เราอาจจะเห็นเพิ่มเติมจากปกติได้ดังต่อไปนี้นะคะ During busy festival periods with heavy traffic, additional or special traffic signs may be installed to manage the situation and ensure safety. For example, ป้ายจุดตรวจข้างหน้า Road Ahead Checkpoint ในบางพื้นที่นะคะอาจมีการตั้งจุดตรวจเพื่อตรวจสอบใบขับขี่เอกสารต่างๆ ป้ายนี้นะคะจะช่วยนำทางไปอย่างจุดตรวจเหล่านั้น หรือเป็นการแจ้งเตือนว่าผู้ขับขี่ควรที่จะเตรียมชะลอรถและก็เตรียมเอกสารสำคัญ อย่างอย่างเช่นที่กล่าวมาแล้วว่ามีใบขับขี่หรืออาจจะมีพรบหรือแม้กระทั่งการจะตรวจเช็คดูสิ่งผิดปกติต่างๆ ก็เป็นไปได้นะคะ ป้ายปิดถนน road close ในบางพื้นที่ก็อาจจะมีการปิดถนนชั่วคราวเพื่อซ่อมแซมหรือเพื่อจัดงานต่างๆ ป้ายนี้จะแจ้งให้ผู้ขับขี่ทราบและวางแผนการเดินทางใหม่หรือใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะบางทีอาจจะมีการปิดถนนในช่วงที่เรากำลังขับรถอยู่ แต่มีการเบี่ยงไปด้านซ้ายหรือด้านขวา หรือมีการใช้ทางเลี่ยงประกอบกันก็ได้ ดังนั้นเราต้องชะลอความเร็ว แล้วก็สังเกตป้ายปิดถนนให้ดีนะคะ ป้ายง่วงจอดพัก Tired stop to rest ป้ายนี้นะคะจะติดเตือนไว้ให้คนขับรถประเมินตนเองว่าเราง่วงหรือเราเพลียจากการขับรถหรือเปล่า โดยสามารถที่จะจอดพักหรือแวะตามจุดพักต่างๆได้ มักจะเห็นได้บ่อยๆนะคะ ในเส้นทางระหว่างจังหวัดที่มีถนนราบยาว หรือเป็นเส้นทางตรงติดต่อกันหลายสิบกิโลเมตร ดังนั้นเราก็ควรที่จะพักระหว่างทางเพื่อลดอุบัติเหตุจะดีกว่านะคะ ป้ายเมาไม่ขับ Don't drink and drive ป้ายเตือนเรื่องการดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ขับรถค่ะ เป็นป้ายที่ใช้เพื่อเตือนและส่งเสริมให้ผู้ขับขี่ตระหนักถึงอันตรายจากการขับขี่ขณะมึนเมาสุรา และการขับรถขณะมึนเมาสุรา มันก็เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายด้วยนะคะ และอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้ หรือห้ามขับรถหลังดื่มแอลกอฮอล์นั่นเองค่ะ ป้ายโทรไม่ขับ Call don't drive หรือห้ามใช้โทรศัพท์ขณะขับรถนั่นเองค่ะ เป็นป้ายที่ถูกใช้เพื่อเตือนและส่งเสริมให้ผู้ขับขี่หลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือขณะขับรถ ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ และเป็นการละเมิดกฎจราจรในหลายประเทศรวมถึงประเทศไทยอีกด้วยนะคะ โอ้ยฟังมาเนี่ยป้ายอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ยิ่งดูยิ่งลายตา ยิ่งฟังก็ยิ่งงงใช่ไหมคะคุณผู้ฟัง แต่ยังไงก็ตาม ยิ่งระวังก็ยิ่งปลอดภัยใช่ไหมคะ หวังว่าคุณผู้ฟังเนี่ยจะสามารถปฏิบัติตามป้ายต่างๆ อย่างเคร่งครัด ขับขี่ด้วยความระมัดระวังทางที่ดีนะคะ เตรียมแผนการเดินทางไว้ก่อนก็จะดีมากเลยค่ะ เพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรที่ติดขัด และมีการเดินทางที่ราบรื่น ปลอดภัย ไร้กังวล หายห่วงค่ะ Alright, fun time is over. เวลาดีๆของ Have Fun with Thai หมดลงแล้วนะคะวันนี้ เราได้เรียนและได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับป้ายและความหมายต่างๆแล้ว พบกันใหม่ในครั้งหน้า รับรองว่า Have Fun with Thai จะมีเกร็ดความรู้ภาษาไทยดีๆ ที่จะช่วยให้คุณหรือใครๆ ได้เรียน ได้รู้ ได้สนุกและ Have Fun ไปด้วยกันนะคะ ดิฉัน ณฐญธร อินทรกำแหง ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ See you next time.